สลาเอ้ยตื่นนะบ่ มาทำแม่โอ้พักคนหยาซอยแม่แน่
สติอย่ามีการตกเหงื่อเสียหายกระเป๋าเงินเอาไว้ทางด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อกระเป๋าเงินเนาะเอาไปอัดปากเอา เอา โหดสิบโหดสิบพี่น้องอย่าลืมโหดสิบ อ้าวโหดสิบกระเป๋าเงินเนาะ เอายับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามาเนาะยับเข้ามาทางด้านในแน่ซื้อทางด้านข้างด้านขัวเนาะหกสิบห้าพันกีบพี่น้องยับเข้ามา อ้าวนี่ ยับเข้ามาเอิ้นซื้อ ซื้อน้ำมันยาไอพัฒนาก็ได้พี่น้องหกสิบห้าพันกีบคือกันเนาะควักเอาเพิ่นแน่
ยังพากันไปเหรอ
ถือว่าเก้าโมงกลางคืนนะพี่น้องปิดการสัญจรการขนส่งพี่น้องนักท่องเที่ยวฉะนั้นแล้วให้พี่น้องลงมาก่อนเนาะกลับมาก่อนเก้าโมงกลางคืนเนาะแปดโมงหกโมงห้าโมงมาก็ได้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ให้ใกล้เก้าโมง เนาะให้แจ้งกับพี่น้องนักท่องเที่ยวให้ได้หับหูนำกันดีสั้นเนาะบอกต่อๆกันไปเนาะ
และตอนนี้พวกเราก็ ย่างตากแดดเนาะ <laughs> เพื่อสิเข้าไปในงาน โอ้โห แดดแรงมาก ตอนนี้เราก็หิวข้าวเนาะ มานั่งกินปลาเผา ตัวละสองร้อย อืม ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน โอ้โห มาม่าก็เดินนำหน้าพู้นน่ะ ย่างบ่ทันอีแม่แล้วบัดนี้ ไก่โพด มาสะพุนหามา
ให้สมบูรณ์ลงไป ฟังมีความปัจจัยวิบัติ
พักเด้อค่ะพี่น้อง
ไทย ให้ศาสนาของเราจะอยู่มั่นคง
พักได้เก้าอี้เฮาว่าง
อยู่มั่นคงมีชาวพุทธ
เก้าอี้เฮาว่างปวดเมื่อยหมองใดปรึกษาคุณหมอเพิ่นได้ค่ะ
มีชาวพุทธ ได้ศึกษาได้ปฏิบัติได้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง
ขอบคุณมากมากนะคะผู้ใหญ่ใจดี ช่วยเติมกองทุนให้น้องๆขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา
กองบุญบำรุงพระธาตุพนมอีกหนึ่งร้อยบาท
แม่บุญเถิงพร้อมครอบครัวพี่น้องจากสปปลาวทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ยายหงถาวรจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท ยายยงถาวรจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท
แม่ฮะ
แม่ไข
จากสวรรณเขตเสียค่าหัวอีกหนึ่งร้อยบาท
ยุ้ย พร้อมครอบครัวจากสปปลาวบูชากองบุญถวายองค์พระธาตุ
แม่พรสว่าง คุณนิตยาเอกขัน
แม่ขันผ้ากฐินจากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด
คุณยายเอกขันคุณ
หนองคายบูชากองบุญบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาท
ไมตา นายสงกรานต์ คุณกวีธรเอกขัน
คุณสนั่น
คุณกมลภพเอกขัน
ขมิ้นทองจากจังหวัดร้อยเอ็ดคุณสนั่นจากร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทแม่สมควรใจบุญพร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดบูชากองบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
คุณกมลภูเอกขันร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งพันบาท นางหนูรัตน์เรือนรัตน์พร้อมครอบครัว
แม่พุ่มแก้วพร้อมครอบครัวจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทแม่แสงจันทร์จากร้อยเอ็ด
พี่น้องจากตำบลกุดเชียงอำเภอ พุทธาร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ยังมีคุณรุ่นนภาขาวของจากศรีเชียงใหม่บูชากองบุญยี่สิบบาท
นางแขก นางแขกครอบครัวแม่มณีวัน
ปิยพรอีกสี่สิบบาทบูชากองบุญบำรุงพระธาตุ
สุขทวีอุทิศให้พ่อแสงแสวงสุขทวี
แม่จอยจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท
เจ้ากรรมนายเวร ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
แม่เทิมพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ครอบครัวสุมีไซ
แม่สงวน
พี่น้องจากสวรรณเขตสปปลาวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
ยังเรืองสุขจากจังหวัดร้อยเอ็ด บูชากองบุญบำรุงพระธาตุอีกหนึ่งร้อยบาท
แม่พันธวีพร้อมครอบครัว
พ่อสงวนสุกว้าง
พี่น้องจากสวรรณเขตสปปลาวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
อุทิศเจ้ากรรมนายเวร บูชากองบุญถวายองค์พระธาตุพนมหนึ่งร้อยบาท
นางแดงจันทวงศ์พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวบำรุงพระ
ที่รักของท่านผู้จากไปอยากอุทิศให้เทวดา อารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาท่านก็เรียนเชิญที่หน่วยกองอีกหนึ่งร้อยบาท เด็กหญิงกมลทิพย์
ผู้ใดลืมให้มารับได้นะครับ คือหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
คนไทยซาคนลาวยี่เขมรกินฟรีฝรั่งทเวนตี้ขอบใจด้วยที่มาสื่อสาร
ครับขอบคุณหลายๆสำหรับ ทีมงานทางเทศบาลธาตุพนมนะครับ เจ้าหน้าที่เป็นมา
ไม่บอกอะไรเลยเหรอสมมติอ่ะ